<laughs> เดี๋ยว
คืออะไรอ่ะ
นี่คือท่าเต้นที่มันแบบทำให้ดึงดูดรายการได้เหรอเนี่ย
ตบแปะค่ะคุณตบแปะค่ะสวัสดีค่ะ
เหรอ สวัสดีครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการกากีนัง
กากีนะ มาเจอเป็นประจำนะคะ3 ทุ่มค่ะจนถึง4 ทุ่มนะคะ ทางช่อง Thai CCTV ช่องจีนที่คนไทยดูได้นะคะ อยู่กับเราสองคนค่ะ กุ๊กไก่พรนพรัตน์ค่ะ
ใช่ครับผมแท็กณัฐพลเหลืองกนกวณิชนะครับเป็นรายการที่เราเนี่ยอยากจะเอาความบันเทิงเนี่ยมามอบให้คุณเนี่ยก่อนนอน
ใช่แล้วก็จะได้ติดตามกับเรื่องราวเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะทั้งในไทยแล้วก็ในจีนที่สำคัญคุณจะได้รู้จักกับประเทศจีนมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับ ใช่เผื่อใครเดี๋ยวมีโปรแกรมว่าจะไปเที่ยวประเทศจีน
ได้
เราก็จะมีแบบว่าอะไรดีๆมาฝากกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ถูกต้องแล้วนะคะ นอกจากจะสามารถดูผ่านทางช่อง
ครับ
Thai CCTV ได้แล้วนะคะ ยังสามารถไปติดตามนะคะใน Facebook Live ได้ด้วย เราก็ไลฟ์แบบสดๆกันไปเลยด้วย
ถูกต้อง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะใครที่ดูอยู่
<laughs> สวัสดีค่ะเฮ้ยกล้องอยู่ตรงนี้ครับกล้องตรงนี้
คอมเมนต์ได้
กล้
คุณตรงนั้นไม่มีกล้อง
องวงจรปิดเราก็ on air ฮะเรา on air ทั่วตึกเลยครับ
<laughs> ใช่แล้วก็สามารถแบบคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ
ครับ
อยากจะรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษ อยากจะแบบเฮ้ยเตรียมตัวไปจีนต้องทำยังไงหรืออะไรต่างๆนานาฝากคำถามมาได้ค่ะ
ใช่ พิธีกรเนี่ยสวยขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดนี้เนี่ยมีเคล็ดลับดูแลตัวเองยังไงไปกินสมุนไพรที่ประเทศจีนมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้สามารถถามได้หมดเลย
ก็ ใช่แล้วก็ก่อนนอนก็ดูรายการกากีนังเสร็จแล้วเราก็ดื่มนมอุ่นๆแล้วก็นอนแค่นี้ค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
ก็ตื่นมาสวยเลย
โอ้โห
แค่นี้จริงๆ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติจริงๆ
<laughs> อ้าวแต่ตอนนี้นะครับเริ่มต้นรายการนะครับด้วยช่วงนี้ดีกว่าครับช่วงนี้จะทำให้คุณเนี่ยอึ้งทึ่งและอาจจะเสียวได้
ตกใจด้วย
ใช่นะครับกับช่วงนี้ครับแบบนี้ก็ได้เลย
จริงแล้ววันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวแบบค่อนข้างเศร้านิดนึง
ครับ
คือเห็นแล้วแอบตกใจหน่อยอะคุณ เพราะมันเป็นเรื่องราวของสุนัขจิ้งจอกนั่นเอง
อ๋อ
สุนัขจิ้งจอกตัวนี้เนี่ยนะคะคือหลายๆคนเห็นแล้วก็แชร์ไปเยอะมากๆเลยค่ะ
ครับ
เพราะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นคือเขาเนี่ยตกลงไปในน้ำ
ครับ
แล้วด้วยความว่าตอนนี้อากาศมันเย็นมีหิ
ครับผม
มะตกจนกลายเป็นว่าเขาแช่โดนเหมือนโดนแช่แข็งอยู่ในน้ำอะคุณเป็นภาพที่ดูแล้วก็รู้สึกแบบสลดใจอะ
ครับ โอ้นี่ถ้าตะกี้กุ๊กไก่ไม่บอกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นงานศิลปะมีงานแบบว่าสลักคริสตัล
ใช่
นะฮะ
คือคนที่แชร์ไปอ่ะก็มีทั้งอาการแบบ สลดใจเสียใจ
ครับผม
บางคนก็คิดเหมือนคุณว่าเอ๊ะมันเป็นการเล่นมุกอะไรกันหรือเปล่าหรือแบบเป็นการทำประติมากรรมน้ำแข็งอะไรหรือเปล่าแต่ความจริงแล้วคือเจ้าสุนัขตัวนี้เนี่ยคือโดนแช่แข็งไปเลยนะคะ
อ๋อ เออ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  ใช่ ครับผม
ก็
เนี่ยอ๋อ
โหเสียใจเอาจริงก็รู้สึกสลดใจนะ
ใช่นะครับแต่ดูท่าทางมันเหมือนกับมันไม่ได้พยายามจะดิ้นหรือว่าอะไรมันเหมือนมันเหมือนกำลังเดินอยู่อ่ะเออน่าจะช็อกลงไปปุ๊บตกลงไปปุ๊บช็อกเลยเออช็อกเลย
ตกปุ๊บแล้วช็อกเลย ใช่
นะครับก็เลยนิ่งไปเลยอะไรฮะ
ทำให้นึกถึงใครรู้ไหม นึกถึงแจ็คดอสัน ไททานิก
<laughs> จริงๆแล้วจิ้งจอกตัวนั้นเนี่ย ได้เกาะน้ำแข็งเอาไว้
เออ
แล้วช่วยให้จิ้งจอกโรสเนี่ยหนีไป
หนีไป
อ๋อ
นี่เราก็เล่าเป็นเรื่องขำไปได้เนาะ
แล้วดูดิเล่าเรื่องภาพยนตร์กี่ปีแล้ว
เออ โอ้
กี่ปีแล้วถ้าคนรุ่นใหม่เนี่ยดูเขาจะรู้เรื่องไหมอะไรแจ็คดอสันอะไรหาว่าทะลึ่งอีก
มัน ค น แจ็คดอสันกับโรสรูบี้
เนี่ย
เนี่ยเรื่องจริงนะ
นี่น้องๆฝึกงานยังนั่งงงกันอยู่เลยนะ
จริงเหรอ
ไม่มีใครรู้จักหรอกอะไร
มันเป็นภาพยนตร์รักโรแมนติก
ต้องไปดูนะครับไททานิก
เห็นน้ำแข็งทีไรฉันนึกทุกทีเลย
ผมก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตมาเหมือนกันประมาณ
อ๋อเหรอ
2-3 ปีแล้วผมเปิดย้อนไปดูโอเคสนุกดีแต่หนังค่อนข้างเก่าผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อ อ๋อคุณไม่ค่อยดูใช่ป่ะ
ไม่ค่อยดูครับ
ไม่แต่พอเห็นน้ำแข็งแล้วคุณนึกถึงไททานิกด้วยใช่ป่ะฉันถึงนึกถึงเรื่องนึง
อะไรนะ อะไรฮะ
จานเอาน้ำแข็งมาถูหลังกันซิ
<laughs> เอาจันดารา
เจนดารา
อ๋อเอาจานมาถึงน้ำแข็งหน่อยมาถึงเรื่องของแท็กบ้างดีกว่านะครับ
จาน เออ ค่ะ
ถ้าต่อไปนะครับคุณจะติดตามไอจีของผมและจะเห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยอยู่ในบ้านเยอะมากๆอย่าตกใจไปนะครับ
เอ้ย ทำไม
ผมไม่ได้เจ้าชู้นะฮะเพราะผู้หญิงเหล่านั้นคือหุ่นยนต์ครับ
ค่ะ โอ้เดี๋ยวแล้วเขาจะไปอยู่ในบ้านคุณได้ยังไงเฮ้ยนี่หุ่นยนต์เหรอ
ใช่นี่นะฮะคือหุ่น
เฮ้ย เหมือนมาก
ใช่ครับผมนี่คือหุ่นยนต์นะครับที่มีหน้าตาเนี่ยคล้ายมนุษย์มากๆเลยนะครับสวมชุดโบราณของจีนนะครับซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยชื่อว่าเจียเจีย
ค่ะ อื
ถ้าอยู่บ้านผมหลายๆตัวอาจจะเป็นเจียเจีย1เจียเจีย2เจียเจีย3เจียเจีย4ผมอาจจะซื้อเก็บไว้สัก4ตัวนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยยังเป็นหุ่นทดลองอยู่นะครับยังไม่วางจำหน่ายแต่ความพิเศษของเขาเนี่ยคือสามารถกระพริบตาได้แสดงหน้าตาเนี่ยตอบโต้กับคนที่มาพูดกับเราได้รับรู้ได้หลายภาษาโอ้และยังไม่หมดเท่านี้นะมีคนเนี่ยเข้าไปถามเขาว่า
ม โอ้ตาย อ่า ค่ะ เฮ้ย ว่า
โทษนะแม่นางเจเจีย
อ่า
ไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่แล้วเขาตอบกลับมาว่า ดิฉันยังสาวอยู่โอ้โหเรียกเสียง้ฮือฮาในทั่วงานเลย
โอ เฮ้ยคือพูดคุยด้วยได้ด้วยเหรอ
ใช่พูดคุยได้ด้วยใช่
นี่กำลังตื่นเต้นอยู่นะเนี่ย
ถูกต้องนะครับยังไม่หมดเท่านี้นะเขาเคยไปถามว่าแล้วคุณเนี่ยมีแฟนหรือยังเขาบอกว่าไม่หรอกค่ะหนูชอบอยู่แบบสดๆเอ้
โอ้ย โอ้ ยอ่ะเอาจริงเอาจริงถามหนุ่มๆเลย
ยดูนี่ ครับ
ถามจริงๆนะถ้ามีอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านจะคุยอย่างเดียวเหรอ <laughs> คุยทั้งวันเลยปะ
เอาตรงๆเลย โอ้โห คุยทั้งวันไม่ทราบว่าวันนี้ อาบน้ำกี่โมงอะไร
ทานอะไรดิเออ <laughs> ถามเวลาอาบน้ำทำไม
ยังไม่หมดเท่านี้นะ
เออ
นี่หน้าตาของเขาเนี่ยสวยแบบนี้เนี่ยไม่ใช่สวยแล้วเลียนแบบใครมา
ค่ะ
คนเดียวไม่ใช่เลียนแบบคนเดียวแต่เขาเนี่ยได้คัดนักศึกษาสาวสวย5คน
เพื่อ
มา mix กันให้ได้ใบหน้าที่สวยที่สุดครับผม
คือเป็นการ
ใช
รวมกั่นของบุคคลที่สวยถึง5คน
ใช่ครับผม
ตาสวยจมูกสวยปากสวยแล้วก็เอามารวมกันเนรมิตออกมาเป็นแบบฮะติ่งหูสวย
ถูกต้อง ติ่งหูสวยอะไรเงี้ย มันเป็นแบบนี้เลย
มาเป็นเจียเจียเนี่ยนะ
ใช่แบบนี้เลย
เฮ้ยจริงๆคือดูสวยมากแล้วก็ดูเป็นแบบดูไม่เหมือนหุ่นยนต์อะ
ใช่ดูเหมือนคนจริงๆนะครับซึ่งคาดว่าต่อไปเนี่ยในอนาคตนะครับเขาจะสามารถทำงานบ้านหรือทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
เหมือนคนจริงๆค่ะ คุณระวังเถอะเดี๋ยวต่อไปจะมีข่าวแบบนี้ก็ได้เหรอแบบแต่งงานกับเจียเจีย อะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเขาสวยมากเลยเนาะ
ใช่อาจจะแบบมีคนที่ชื่อเจเจียมาหลอกเงินเรา
ไม่มี
หลอกเงินเราก็ยอมให้ทุกอย่างเลยเพราะเขาสวยไง
ไม่มี โอ้แต่สวยจริงๆนะคะอ่ะ
ใช่นะครับ
มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องเลยละกันนะคะคราวนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของการรับประทานบ้าง
ครับ อืม
คุณลองคิดดูนะสภาพอากาศแต่ละสภาพอากาศเนี่ยเราก็จะต้องการแบบเมนูอาหารที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมถ้าเป็นอากาศเย็นๆคุณก็ต้องการ
ครับ ครับผม อากาศเย็นๆเราชอบของร้อน
เอ
เราจะได้แบบเอ้ยอุ่นขึ้นไง
อ อากาศร้อนๆเก็บบ้าเหรอ
เอ้ยเราก็ชอบของร้อน
อากาศร้อนๆต้องชอบของเย็นสิ
ของเย็นนี่ของเย็นของเย็น
ตั้งสติหน่อยนี่มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะคะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนเองค่ะ
นะครับ ครับ
เกิดค่านิยมนะคะการกินสุกี้ในน้ำแข็งที่เมืองเส้นหยางนั่นเองนะคะนี่คุณดู
โอ้โห
แล้วก็เมืองฮาบินค่ะซึ่งเขามีภัตตาคารสุกี้เป็นภัตตาคารเนี่ยที่เปิดให้บริการนะคะเป็นลักษณะพิเศษ
ครับ อ๋อ
สร้างด้วยน้ำแข็งเราอาจจะเคยเห็นในยุโรปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เป็นบ้านน้ำแข็งไปนอนกันแต่ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเอเชียของเราที่จีนนั่นแหละซึ่งพอคุณเข้าไปนะคะบรรยากาศคุณเห็นไหม
ครับ ครับผม
คุณก็จะทุกอย่างเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยอย่าเอามือไปแตะนะเคยเอามือไปแตะน้ำแข็งแล้วแบบโดนดูดปะ
โอ้โห เคยแต่ โดนดูดไปเลยครับ
อะไรแบบนั้นอ่ะนี่แล้วก็อุปกรณ์ในนั้นเนี่ยนะคะบรรยากาศทุกอย่างจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ
ครับผม
แต่เมนูหลักของเขานั่นก็คือสุกี้
ไอ้ยา
สุกี้ยากี้นั่นเองเป็นไงบรรยากาศก็คือจะแบบนึกออกปะสดน้ำซุปร้อนๆน้ำแข็งสู้้ๆสมมติอ่ะน้องๆน้ำแข็งหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เคาะข้างๆเอา
อ่า โอ <laughs> เอาซิวพี่เอาซิวมา
ป๊อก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 
ปอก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  สักพักหนึ่งเนี่ยพอจบจากเมนูสุกี้ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องสั่งของหวานนะเอาที่ใสมาใส่
สายเสร็จเอาน้ำแดงราด
ใส่น้องนิดหน่อยอ้าวเสิร์ฟ
แก ร้านเขาพังหมดพอดี แต่เอาจริงๆนะคะร้านนี้เนี่ยคือน่าจะมีช่วงเวลาจำกัดสักนิดหนึ่งนะเพราะว่า
เออ ครับผม อือฮึ
น่าจะเป็นช่วงของปลายปีต้นปีช่วงหน้าหนาวอะไรแบบนี้แต่ว่าร้านหลังจากที่หมดหน้าหนาวไปแล้วสภาพร้านจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเราเอามาให้ดูละกันรอติดตามละกันนะคะ
อื ม ใช่นะครับผม นี่นะครับก็คือช่วงแรกของเรานะครับแบบนี้ก็ได้ละหลายๆคนคงรู้สึกแบบว่าโอ้โหสนุกสนานกับช่วงแรกของเรามาก
ใช่
ข้อมูลทั้งหมดนะครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ China Face ครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้เราไปดูกันหน่อยดีกว่านะคะว่าวันนี้กากินังมีอะไรมาฝากกันบ้างค่ะ กากินังของเรานะคะหลายคนค่ะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสวยสร้างได้ด้วยการนวดหน้าเท่านั้นแค่นวดหน้าก็จะทำให้เราสวยได้แล้วนะคะแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามนะคะกับแพทย์แผนจีนมีคำตอบให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
มาถึงนะครับช่วงที่ 3 ของเรานะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับ 12 เรื่องแปลกที่สามารถพบได้แค่ในประเทศจีนเท่านั้นต้องติดตามให้ดีๆนะครับเพราะหลายเรื่องเนี่ยเราเรียกว่า China Only จริงๆ
ปิดท้ายกันของเรานะคะช่วงใหม่มาแนะนำค่ะในคืนวันพุธนะคะเราส่งคุณเข้านอนด้วยความสุขจากเป็นคลิปตลกตลกจากคนจีนนี่แหละแต่ว่าจะเป็นคลิปฮาๆที่มาเรียกเสียงฮากันอย่างแน่นอนเลยนะคะใครที่อยากจะรู้ว่ามีคลิปอะไรกันบ้างขอบอกเลยค่ะว่ากุ๊กไก่แอบดูแล้วตลกมาก